เอ่อสวัสดีครับพบกับผมช่อง พ่อมดเตโชครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวละครสโมเกอร์จากเกม One Piece สำหรับ skill นะครับ ไวโบครับ skill ที่หนึ่ง มันจะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะกลางและสร้างศัตรูให้ปลิวครับ หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวครับ คือ เวลาไล่ skill ครับ จะไม่สามารถโดนขัดได้ครับ แล้วก็ปล่อยหมัดพุ่งไปตรงๆครับ เป็นหมัดทวนครับ เอ่อ damage ก็ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับ สำหรับ skill ที่สองครับ White Out ครับ White Out สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ระยะกลาง อีกทั้งยังมอบสถานะ เอ้ย มอบสถานะสลบ ใส่ศัตรูที่รับความเสียหายครับ skill พลังโจมตีครับ หกร้อยสิบห้า อัตราการสลบครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องสลบแน่ๆครับ และระยะเวลาของผลสลบครับ ห้า วิครับ ถือว่านานพอสมควรครับ คุณสมบัติของสโมเกอร์ครับ ความเสียหายที่รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในโอกาส สิบห้า เมื่อโดนโจมตี เมื่อโดนศัตรูโจมตีครับ คุณสมบัติที่หนึ่งครับ ความเสียหายได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเอง ความเร็วเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาที เมื่อออกโจมตีอีกครั้ง สำหรับคุณสมบัติที่สองครับ ถ้าจะปลดล็อกได้ก็ต้อง ห้า ดาวครับ ตอนนี้ สี่ ดาวครับ ย่นเวลา cooldown ของ skill หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทีมตัวเองโดนทีมศัตรูชิงสมบัติไป แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเอง คุณสมคุณสมบัติของบูธครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดครับ ขอขอบคุณนะครับที่ได้รับชมครับ